สวัสดีครับผมพบผมเช่นเคยนะครับบอย Sukjai Antique นะครับ วันนี้ก็เพิ่ง <coughs> ทิ้งห่างไปนานหน่อยนะครับ หลายช่วง เกือบ หลายวันเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็เลยเริ่ม มาทำพอมีเวลาว่างบ้างนะฮะ ก็วิ่งไปหลายๆที่นะครับ ทำงานเล็กๆน้อยๆบ้างอะไรบ้าง นะครับ แล้ววันนี้ก็เลยพอมีเวลาก็เลยเอา พระมาให้ชมกันนะฮะก็เหมือนเดิม นะครับ ก็จะมี วันนี้ก็ จะเอากำแพงเขย่งเม็ดขนุนมาให้ชมกัน นะครับ 4-5 องค์เหมือนเดิมนะสวยๆไม่ใหญ่มากนะครับ อันนี้จะอวบหน่อยนะครับ จะอวบแล้วก็ ลักษณะคล้ายๆเม็ดขนุนเลย อันนี้อวบ แล้วก็ จะมีน้ำหนักหน่อยนะครับ เป็นเนื้อดินเผา นะครับ กรุทุ่งเศรษฐี นะฮะกำแพงเม็ดเขาเรียกกำแพงเขย่งเม็ดขนุน กรุทุ่งเศรษฐี นะครับ ก็มีไม้ชมกัน 4-5 องค์ นะครับ เนื้อสวยอันนี้ฮะ เพราะว่า ไม่ได้ปัดออกเยอะนะครับ ไม่ได้ปัดดิน ถ้าปัดออกก็จะเห็นแร่ดอกมะขาม แล้วก็พวก ลาดำอะไรพวกเนี้ยนะฮะ มันก็มีกันเกือบทุกองค์นะครับ ต้องปัดเอาดินที่เกาะออกก่อนนะครับ พุทธคุณก็ เหมือนกันนะครับ พระกรุทุ่งเศรษฐีหรือแถวกำแพงเพชรเนี่ยก็ ความเก่าก็จะเยอะนะครับ ให้สังเกตจากกระเบื้อง หลังคาโบสถ์เก่าๆอะไรเงี้ยที่พังลงมาแล้วก็มันจะมีเศษกระเบื้องบางทีแช่น้ำบ้างอะไรบ้าง สังเกตได้นะครับ จากเศษกระเบื้องเก่าๆเราก็ สามารถเอามาลองเปรียบเทียบกันดูได้ นะฮะ ถ้าบางชิ้นเนี่ยส่วนมากก็เขารถไถจะเหยียบบ้างรถเหยียบบ้างอะไรบ้างก็จะเป็นเหลือก้อนเล็กๆๆตามถ้าตามไร่ตามนาเป็นวัดเก่าเป็นอะไรเงี้ย มันก็ยังจะมีอยู่ก็ลองเอามาเปรียบเทียบกันดูกับเนื้อนะครับ เราก็จะสังเกตได้ง่ายกว่าผ้าเนื้อดิน นะครับ เพราะส่วนมากนี่ก็เป็นดินเผา ถ้าเป็นกรุที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เป็นผ้าเนื้อดินเผาส่วนใหญ่เพราะว่าเนื้อดินเผาจะเก็บไว้ได้นาน นะครับ จะไม่ค่อย ละลายเท่าไหร่ นะครับ พอนานวันเข้ามันก็จะมีคราบกรุสีขาวๆบ้าง เป็นคราบ เขาเรียกคราบปลาลักสีดำๆนะครับ แล้วก็คราบดินเกาะคราบหินปูนบ้างอะไรบ้าง ถ้าอยู่แช่น้ำอยู่แช่เปียกแล้วก็จะมีคราบหินปูน และเนื้อก็จะเป็นมะขามเปียก นะครับมีหลายอย่างหลายเนื้อนะครับ ต้องสังเกต ลองไปเก็บ เศษกระเบื้องดูที่อายุเป็นพันปี นะฮะ แล้วก็ลองเปรียบเทียบกันดู ถ้าอยากจะรู้ว่าเก่าจริงหรือเปล่า นะครับ ผมก็มีมา4-5 องค์นะครับ ก็จะเอาราคาย่อมๆยาวกัน ลองดูใครสนใจก็ ลองเปิดดูกันนะครับ ในหลายหลายทางนะครับ เปิดดูแล้วก็ลองพิจารณาดูนะฮะว่า สนใจไหมนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาหรือติดขัดตรงไหนก็ลองไลน์เข้ามาคุยกัน นะครับ ผมอยากได้แบบไหนอะไรยังไงก็ลองคุยกัน นะครับ แต่ผมก็จะลงไปให้ก่อน 4-5 องค์ จริงๆแล้วมันมีหลาย หลายแบบนะครับ ของ ปางลีลาเนี่ยเม็ดขนุนเนี่ยหรือเขาเรียกกำแพงเขย่งกัน นะครับ มันมีหลายๆแบบหลายๆหนาบ้างบางบ้างองค์เล็กบ้างองค์ใหญ่บ้าง เนื้อก็จะแตกต่างกันเป็นวาระวาระไป นะครับ เพราะแต่ละคนที่เขาทำมาเขาสร้างมาก็ น่าจะใช้ก็หลายบล็อกอยู่นะครับ บางที่ก็เก่ามากๆนะครับ เก่าจนแบบบางที่ก็เป็นก้อนใหญ่ ๆ ขึ้นมาเลย เหมือนกับเขาทำเพื่อบรรจุไว้เฉยๆ อะไรเงี้ย เนื้อจะหยาบมากก็มี เนื้อละเอียดมากก็มี นะครับ ก็ลองพิจารณากันดู นะครับ ก็จะออกมาให้ชมเรื่อยๆ พยายามที่จะทำให้ทุกวัน นะครับ ช่วงนี้จะพอมีเวลาก็จะทำแล้วก็ให้ท่านผู้ชม FC และผู้ติดตามเนี่ย ได้ชมมาเรื่อยๆนะครับผม ช่วงนี้ก็หายไปช่วงหนึ่งเพราะว่าติดงาน นะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้มาทำตรงนี้เท่าไหร่ นะครับ ช่วงนี้ก็โอเคว่างแล้วก็ เลยมาทำ นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม ขอบคุณมากครับ ครับ สวัสดีครับ